ก็สวัสดีครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการครับผมพบกับผมอีกแล้วเช่นเคยผมปั๊บโยรัชดาครับผม วันนี้ผมมีไฮไลท์และโปรโมชั่นพิเศษจะมานำเสนอลูกค้า ผมบอกเลยว่าตลอดระยะเวลาที่ผมออกมาเนี่ย ผมมักจะแจกหนักแจกเต็ม ทั้งส่วนลดโปรโมชั่นของแถม ผมบอกเลยว่ามีให้เยอะมากนะครับผมอ่ะมาดูกันเลยครับวันนี้ผมมีไฮไลท์พิเศษยังไง มาพบกับเจ้าคันนี้เลย Honda Civic FC ครับผมเป็นตัว 1.8e ปี 2016 ครับผม เรามาดูกันเลยว่ามันมีอะไรพิเศษบ้างและโปรโมชั่นของแถมเนี่ยและส่วนลดเนี่ยมันพิเศษยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังมาเลยครับผม ท่านใดที่กำลังตามหาตัว Honda Civic FC อยู่ไม่ควรพลาดครับผมผมบอกเลยว่าคันนี้ ถ้าได้ไปแล้วเนี่ยมันคุ้มค่ามากเพราะว่าด้วยสภาพสีภายนอกเนี่ยที่ผมดูเนี่ยผมบอกเลยว่ามันยังใหม่มากนะครับซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับผมไม่ต้องทำอะไรแล้วนะฮะ ลูกค้าที่ผ่านไปผ่านมาก็สามารถแวะเข้ามาเยี่ยมชมรถของเราได้เลยที่โชว์รูมโยรัชดานะครับผมตั้งอยู่ที่ถนนนิมิตรใหม่นะครับลำลูกกาคลอง 7 ครับผมท่านใดมาไม่ถูก search Google ได้เลยนะครับเรามี Google Map นำทางมาให้นะฮะมันจะขึ้นเลยนะครับผม มันจะมี GPS นำทางมาเลย สวัสดีเซลล์ปั๊บสวัสดีครับผม มาดูกันเลยครับ อันนี้คือในส่วนของด้านหน้านะครับผม โครเมียมตัดกับชุดสีขาวผมบอกเลยว่าหล่อมาก ท่านใดหา Civic FC อยู่ไม่ควรพลาดนะครับ สภาพยังใหม่มากดูสิครับ ผมบอกเลยว่าริ้วรอยยังแทบจะไม่มีเลยนะครับ มันยังใหม่จริง ๆ นะฮะ มันใหม่มากนะ ซื้อไปใช้งานได้เลยและคุ้มค่ามากนะครับผม ท่านใดหา Civic FC อยู่นะครับผมฝากนิดนึง สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่สนใจรถนะฮะเรามีค่าแนะนำให้ด้วยนะครับ สามารถแนะนำญาติพี่น้องได้นะฮะเรามีค่าแนะนำให้ด้วย รถสวยจังเลยค่ะขอบคุณมากครับผมรถสวยครับผมรับประกันเลยครับผมรถสวยมากจริงๆนะฮะ และวารันตีของเราชัดเจนนะครับเรารับประกันไม่มีชนหนักน้ำท่วมไฟไหม้หรือตัดต่อตัวถังทุกกรณีนะครับผมตรงนี้คือวารันตีจากเราที่ชัดเจนนะครับผมหลังการขายเรามีให้ชัดเจน ล้อแม็กมาพร้อมกับแม็กอลลอยขอบ 18 ครับผมสภาพยังใหม่มากริ้วรอยยังแทบจะไม่มีเฉี่ยวกระถางต้นไม้ยังไม่เคยเลยผมบอกให้มันยังใหม่มาก สภาพยางปี 2018 ครับผม ซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับไม่ต้องเปลี่ยนแล้วนะครับ ยางเราเปลี่ยนให้แล้ว ล้อยังใหม่มากนะครับ อันนี้ในส่วนของด้านข้างนะครับ กระจกก็เหมือนเดิมครับปรับและพับไฟฟ้าครับผม ประตูเปิดมีเซ็นเซอร์รีโมทครับผม เพิ่มความสะดวกสบายท่านไม่ต้องกดไม่ต้องหยิบรีโมทขึ้นมานะฮะท่านเพียงแค่ท่านเก็บรีโมทไว้ในกระเป๋าแล้วก็เปิดตรงนี้มันจะมีเซ็นเซอร์ของมันก็รองรับเพื่อความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้คือสภาพด้านข้างครับผม ผมบอกเลยว่าชุดสีที่ผมเห็นเนี่ยมันยังใหม่มากจริง มันใหม่มากนะฮะ ริ้วรอยยังแทบจะไม่มีเลยครับ อันนี้คือในส่วนของด้านท้ายครับผม กับเจ้า Civic FC ตัวนี้ 1.8e นะครับ อันนี้ด้านหลังครับผมยังใหม่มากยังเหมือนยังแทบจะไม่ผ่านการใช้งานมาเลยเชื่อไหมมันยังใหม่จริงๆอะไหล่แม่แรงบล็อกขันล้อยางอะไหล่เรามีให้ครบนะฮะ ครบทุกอย่างยังเหมือนเดิมทุกอย่างเลยครับ อันนี้ในส่วนของด้านท้ายครับผม เดี๋ยวผมจะพามาดูด้านในนะครับว่ามันมีอะไรพิเศษมากแล้วมันจะใหม่มากแค่ไหนเดี๋ยวมาดูกันเลยครับ มันต่างกับตัว EL ยังไงครับ ก็มันก็มีฟังก์ชันครับผมที่ต่างกันนะครับผมอย่างเช่นหน้าจอด้วยแล้วก็ล้อแม็กครับผมล้อแม็กจะต่างกันหน้าจอ ตัว E เนี่ยจะไม่มีจออาจจะมีจอแต่มันไม่ใช่สัมผัสครับผม ตอนนี้ผมได้ก้าวขึ้นมานั่งบนรถ Honda Civic FC 1.8e แล้วผมบอกเลยว่ามันก็ยังกว้างครับเพราะว่าพื้นที่เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะกว้างไม่ว่าจะเป็นข้างหน้าหรือว่าข้างหลังมันก็กว้างนะฮะมันสะดวกสบายมาก ภายในถูกออกแบบมาให้เป็นสีดำครับผมดีไซน์สีดำนะฮะผมบอกเลยว่าสภาพแผงคอนโซลพวงมาลัยและสภาพเบาะเนี่ยผมบอกเลยว่ามันยังใหม่มาก เพราะว่าอะไรเพราะว่าเจ้าของเนี่ยเจ้าของเก่าเจ้าของเดิมเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะดูแลและรักษารถพอสมควรนะฮะ สภาพมันเลยใหม่อย่างนี้นะครับมันใหม่จริงๆนะฮะเบาะนี่ไม่มีช้ำนะครับผมรับประกันเบาะยังใหม่มาก สภาพทุกอย่างยังใหม่หมดเลยนะฮะ ใหม่มากจริงๆผมบอกเลยว่าคุ้มค่ามาก คันนี้ไมล์วิ่งไป 90,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะไมล์แท้นะครับ 90,000 โลเท่านั้นนะฮะผมรับประกันไม่มีชนหนักน้ำท่วมไฟไหม้หรือตัดต่อตัวถังทุกกรณีนะครับตรงนี้คือ warranty จากเราที่ชัดเจนนะฮะและรถของเรายังได้ผ่านการตรวจสอบจากบริษัท Go Inspection แล้วนะครับนั่นก็คือบริษัทตรวจสอบจากญี่ปุ่นนั่นเองนะครับที่เข้ามาตรวจสอบคุณภาพมาตรฐานรถให้เรานะครับตรงไหนไม่ได้มาตรฐานเขาจะมี report ออกมาเลยแต่เรารับประกันให้เราได้มาตรฐานทุกคันนะครับผมเพราะว่าเจ้านายของเราคือนายกสมาคมผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้วนะครับตรงนี้เรื่อง warranty เรื่องคุณภาพรถยนต์ผมบอกเลยว่าสบายใจหายห่วงได้เลยนะครับ ฟังก์ชันมีให้ด้านซ้ายครับผมด้านซ้ายพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับมีมาให้ ตรงนี้มีมาให้ เครื่องเสียงรองรับวิทยุ FM AUX และ USB ครับผมรองรับนะฮะ เกียร์อัตโนมัติแอร์เป็นออโต้นะครับหมุนได้ปรับได้ ตรงนี้คือสภาพด้านหน้าครับก็คงจะไม่มีอะไรมาก และที่มีมาให้ก็นั่นก็คือนี่ฮะเจ้า push start นะ มีตัว push start มาให้นะฮะ สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราจะมาคุยกัน เรื่องค่าตัวของเจ้าคันนี้ดีกว่า คันนี้เป็นตัว Honda Civic FC นะครับ 1.8e ปี 2016 นะครับผม ราคาที่ผมตั้งขายเนี่ยอยู่ที่ 629,000 บาท แต่ถ้าลูกค้าดูมาจากไลฟ์สดนะครับผม ดูจากไลฟ์สดของปั๊บเท่านั้นนะครับผมลดให้ทันทีเลย 10,000 บาท เหลือ 619,000 บาทนะครับ อันนี้คือได้ส่วนลดไปแล้วจากผม 10,000 บาท อันนี้คือที่ผมให้ไป 1 โปรนะ ลดได้เท่าไหร่แถมประกันไหม ลดได้ครับเมื่อกี้ผมให้ไปแล้ว 10,000 ถูกไหมแต่ประกันผมยังไม่ตัดนะครับผมมี warranty หลังการขายให้นั่นก็คือ ผมรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้เลย 1 ปีเต็มนะครับผมบริการช่วยเหลือตลอด 24 ชั่วโมงด้วยนะฮะไม่ว่าท่านจะอยู่แห่งหนตำบลใดไปยางแตกที่ไหนที่ไหนอะไรก็แล้วแต่นะฮะเรามีบริการรถสไลด์ฟรีไปช่วยเหลือท่านนะครับผมฟรีนะฮะทั่วประเทศ 1 ปีเต็มครับผมตรงนี้คือ warranty หลังการขายที่ผมมีให้นะทุกคันทุกคนทุกเคสครับผม เมื่อกี้ผมลดไปแล้ว 10,000 บาทเหลือ 619 พอไหมไม่พอผมแถมโอนให้อีก โอน10,000 บาท ผมแถมอีกเป็น 20,000 แล้วครับ ตอนนี้เหลือ 609,000 นะผมแถมไปนะคันนี้เหลือ 609,000 นะฮะ 1.8 EFC นะฮะปี 2016 ไมล์ 90,000 โลสีขาวคันนี้นะฮะ เหลือ 609,000 บาทนะครับถ้ามาจากไลฟ์สดเท่านั้นนะหรือท่านสนใจจริงๆก็สามารถ แคปหน้าจอที่ผมกำลังพูดอยู่เนี่ยและส่งไปให้กับทางแอดมินเพจก็ได้และแจ้งว่าดูมาจากไลฟ์สดของผมเดี๋ยวผมจะติดต่อไปให้โปรโมชั่นและรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมอีกด้วยหรือท่านเห็นด้านล่างไหมครับจะมี ID Line และเบอร์โทรศัพท์ของผมอยู่ท่านสามารถ add ไลน์หรือโทรหาผมได้เลยผมยินดีให้คำปรึกษาเรื่องการจัดไฟแนนซ์ทุกกรณีนะฮะและผมยังมีบริการไฟแนนซ์ทุกธนาคารครับผมไม่ว่าท่านจะอยู่แห่งหนตำบลใดก็แล้วแต่ผมมีบริการไฟแนนซ์ไปเซ็นท่านถึงบ้านทั่วประเทศครับผมฟรีนะฮะตรงนี้คือ การดูแลและ service จากเรานะฮะโยรัชดาครับผมที่เรามีให้ลูกค้านะครับผม หรือท่านต้องการ ให้ผมออกมาจัดโปรโมชั่นคันไหนอีกเนี่ย ก็สามารถ inbox เข้ามาทางเพจก็ได้ผมจะเอาคันนั้นเนี่ยออกมาจัดโปรโมชั่นส่วนลดของแถมให้กับลูกค้าที่สนใจนะครับผมตรงนี้สามารถ inbox เข้ามาได้เลยนะฮะ ดูแลทั่วไทยจริงๆใช่ครับผมเราบริการทั่วไทยครับผมไม่ว่าท่านจะอยู่แห่งหนตำบลใดผมบอกแล้วว่าผมมีบริการไฟแนนซ์ไปเซ็นท่านถึงบ้านถึงที่นะฮะท่านนอนรออยู่เฉยๆได้เลยผมมีบริการไฟแนนซ์ไปหาท่านถึงบ้านครับผม ตรงนี้คือ warranty และของแถมจากผมไปแล้วนะหนึ่งที่ผมให้เมื่อกี้ ส่วนลด 10,000 บาท 2ฟรีค่าโอนค่าดำเนินการอันนี้คือ2นะส่วนลดและผมรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์1ปีเต็มครับผมก่อนการส่งมอบรถเนี่ยผมมีการล้างขัดเคลือบสีให้เต็มระบบทั้งภายในและภายนอกนะฮะมีการเปลี่ยน ตรวจเช็คเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้และเติมน้ำมันให้เต็มถังก่อนการส่งมอบด้วยผมรับประกันเลยว่าก่อนท่านจะรับรถเนี่ยรับรองว่าสภาพภายนอกและภายในเนี่ยมันกริบมากผมบอกเลยนะฮะไม่ผิดหวังแน่นอน ครับผม ก็ฝากด้วยนะฮะท่านใดที่สนใจ Honda Civic อยู่ก็ไม่ควรพลาดนะฮะหรือท่านใดมาไม่ทันดูย้อนหลังก็ไม่เป็นไร โทรหรือ add ไลน์มาหาผมได้เลยโดยตรงนะฮะเดี๋ยวผมจะโทรกลับนะฮะปรึกษาผมได้ทุกกรณีครับผมไม่ว่าจะเป็นการจัดไฟแนนซ์อาชีพนี้ซื้อได้ไหมรายได้เท่านี้เครดิตแบบนี้ซื้อได้ไหม ผมมีบริการผมบริการให้ครับโทรมาหาผมหรือไลน์มาเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะให้คำปรึกษานะครับผม ก็ฝากหน่อยครับท่านใดต้องการเข้ามาเยี่ยมชมรถที่โชว์รูมโยรัชดาของเรานะฮะสามารถเข้าแวะเข้ามาเยี่ยมชมได้เลยนะฮะเต็นท์ของเราตั้งอยู่ที่ถนนนิมิตรใหม่ครับผมลำลูกกาคลอง7ครับผมมาไม่ถูก search GPS ได้เลยครับ search ว่าโยรัชดาสำนักงานใหญ่จะขึ้นทันทีเลยครับ เพราะว่าตอนนี้เราก็มีรถค่อนข้างที่จะหลายรุ่นครับผม รถขับดีขายดีตลอดกาลซีวิกใช่ครับผมรถซีวิกเป็นหูเชื่อไหมเข้ามาแป๊บเดียวขายดีขายแล้วอะเพราะคนสนใจเยอะมากนะครับผม เข้าแป๊บเดียวขายไวมากและสภาพรถสวยอย่างนี้ด้วยผมรับประกันนะครับผมประวัติสวยไมล์แท้ครับผมหาที่ไหนไม่มีแล้วราคานี้ถ้าสนใจจริงๆนะฮะ add ไลน์หรือโทรหาผมครับผมผมจัดโปรโมชั่นส่วนลดให้ ครับผม รุ่นอื่นๆเรายังมีนะฮะไม่ว่าจะเป็น Vios Accord City โอ้มีเยอะมากกระบะเราก็มีนะฮะ4ประตูยกสูง4ประตูตัวเตี้ยแคบหรืออะไรก็แล้วแต่เรามีหมดนะครับผม อันติดก็มี HRV Benz BM มีหมดนะฮะท่านสนใจคันไหนสามารถทัก inbox มาหรือโทรหรือไลน์หาผมได้เลยเดี๋ยวผมจะนำเสนอให้ท่านเองนะครับ ตรงนี้คือในส่วนของโปรโมชั่นของแถมที่ผมให้กับลูกค้าไปแล้วนะครับ ฝากหน่อยนะครับ ก็ ท่านใดที่มีลูกค้าเพื่อนๆพี่น้องหรือญาติสนใจนะฮะสามารถแนะนำได้เรามีค่าแนะนำให้ด้วยนะครับผมตรงนี้เรามีค่าน้ำจิ้มให้ มีค่าเสียเวลาให้นะ ฝากแนะนำหน่อยนะฮะ โอเคอันนี้คือในส่วนของภายในครับ ซึ่งเมื่อกี้ผมก็ได้ให้ของแถมโปรโมชั่นไปค่อนข้างเยอะแล้วนะฮะ สนใจก็ add ไลน์หรือโทรมาหรือจะแคปหน้าจอก็ได้และส่งให้กับทางแอดมินเพจโยรัชดานะฮะ <coughs> แจ้งว่ามาจากไลฟ์สดของผมเดี๋ยวผมจะ ส่วนลดของแถมที่ผมให้ไปเมื่อกี้ท่านจะได้ทุกอย่างแน่นอนนะฮะแจ้งว่ามาจากผมไลฟ์สดของปั๊บนะครับผม เพราะว่าตลอดระยะเวลาที่ผมออกมาทำโปรเนี่ยผมบอกเลยว่า ทั้งส่วนลดโปรโมชั่นของแถมการรับประกันต่างๆเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่าผมใส่หนักผมให้จริงๆนะลูกค้าที่มาจากไลฟ์สดเท่านั้นนะผมให้จริงๆครับผมก็ฝากด้วยนะฮะเจ้า Honda คันนี้ Civic FC นะครับสีขาวคันนี้เลยขาวนวลกริบมาก 1.8 E ปี 2016 ครับผม ในราคาตั้งขายอยู่ที่ 629,000 บาทแต่ถ้ามาจากไลฟ์สดของผมผมลดให้เลย 10,000 บาทและฟรีค่าโอนค่าดำเนินการอีก 10,000 บาทรวมเป็น 20,000 บาทแล้วนะอันนี้คือส่วนลดที่ผมให้นะครับผม ได้จริงๆมาจากไลฟ์สดผมให้จริงครับผมโอเค ก็ ฝากด้วยครับผม แล้วฝากติดตามนิดนึงว่าครั้งต่อไปเนี่ยผมมีรถรุ่นไหนยี่ห้อไหนมีโปรอะไรดีๆมานำเสนอลูกค้าโยรัชดาอีกก็ฝากติดตามนิดนึงนะครับผม โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ได้นำเสนอไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวครั้งต่อไปผมมีโปรโมชั่นหนักมานำเสนออีกแน่นอนครับ ท่านใดที่มาดูไลฟ์สดไม่ทันไม่เป็นไรฮะดูด้านล่างนะครับจะมี ID Line หรือเบอร์โทรศัพท์อยู่โทรหรือ add ไลน์มาหาผมได้เลยครับ ไม่ว่าท่านจะสนใจรถรุ่นไหนยี่ห้อไหนอะไรก็แล้วแต่ เดี๋ยวผมนำเสนอให้โทรหรือไลน์มานะฮะโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัว ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ